พิทยาศาสตร์ สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคน สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ พี่น้องจ้า กำลังสิขึ้นสวรรค์ไปเบิ่งของอยู่สุวรรณี แล้วว่าคล้ายๆกับโฮมโปรแหละ ไปซื้อเครื่องอาบน้ำอุ่นเนาะ เพราะว่าสิเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว เราก็สิไปเบิ่งปั๊มแรงดันน้ำที่แรงน้ำจากถังให้มันแฮง น้ำมันบ่แฮงพี่น้อง และอีกอย่างมันเป็นน้ำบาดาล แล้วมันเฮ็ดให้ผักบัวตัน เฮ็ดให้ชักโครกตันไว ก็เลยอยากได้น้ำแฮงๆเนาะ เพราะว่าแท็งก์น้ำเฮาก็บ่ได้สูง แค่ 4 เมตรเองจ้า ก็เลยจะรีวิวโต๊ะก่อน เผื่อไอ้เพิ่นอยากเห็นโต๊ะว่าเป็นจั่งใด ก็สิรีวิวให้เบิ่งก่อนนะคะ โต๊ะที่ไปเอามาเมื่อวานพี่น้องจ้ะ วิวได้บ่แม่ <laughs> อันนี้คือโต๊ะที่ซื้อมาเมื่อวาน ปกตินางหาถามแถวบ้านมีแต่หลักหมื่นเนาะ บัดนี้นางก็เลยแบบค้นหาตามเพจตามอีหยังแบบเลือกให้ได้ราคาถูกที่สุด เพราะว่าต้องเซฟเงินไปเฮ็ดอย่างอื่นนำ ก็เลยได้ราคาอยู่ที่ 3 ล้าน 3 ล้าน ก็เป็นเงินบาทก็เกือบ 6,000 รวมค่าส่งก็ 6,000 รวมค่าส่งก็ 6,000 เนาะ นี่ ก็สิมีบ่อนนั่งชมวิวนะคะ เหมาะกับหน้าบ้านขนาดพี่น้อง นั่งชมวิวบรรยากาศหนองสระสวยๆ ยั่วๆ จ้ะ แปดโต๊ะพอดี บ่น้อยบ่ใหญ่ พอดีกระทัดรัด นี่เนาะ งามบ่พี่น้อง คือเป็นไม้อันนี้คือสิทนแดดทนฝนอยู่ดอกค่ะ ลายก็สวยดี แต่ที่มันเป็นคลื่น มันพื้นเขาแก๊สเขานี่มา เดี๋ยวเราต้องเช็ดอีกทีหนึ่ง ทำความสะอาดอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ก็งามดี ทรงกระทัดรัดดี ทรงกระทัดรัดดีนะคะ สวยบ่จ้าพี่น้องจ้า นี่รีวิวให้เบิ่งว่าเหมาะกับหน้าบ้านอีกพี่น้อง แนมมาเนี่ยแบบเป็นตานั่ง เพราะว่าหน้าบ้านนางนี่สิวิวอะ แล้วเย็น เพราะมันโล่งเบิดทั้งปีเลยอะ มันอยู่สูงมันเย็น บัดยามตะเว็นขึ้นนะ ได้วิวน้ำส่อง มันส่องใส่น้ำ หรือว่าในพระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าพระจันทร์ขึ้นเนี่ย โอ้ย คัก ฮ้อนเด้ เริ่มฮ้อน แต่ว่าเดี๋ยวก็เข้าสู่อากาศหนาว ก็ต้องไปเบิ่ง ไปโฮมโปร ไปดูเครื่องอาบน้ำอุ่นเนาะ แล้วก็อยากไปสอบถามเรื่องปั๊มแรงดันน้ำ อยากให้น้ำมันแฮง มันจั่งสิได้สะดวกสบาย อันนี้น้ำมันบ่ค่อยแฮงพี่น้อง มันอยากแพ้นั่นแพ้นี่ ผักบัวก็อยากตันไว หนักหนักเด้ แข็งขนาด เขาใส่ไม้หนา ว่ายกกันซอยกันตั้งหลายคน มันหนักมันแข็ง นี่ล่ะค่ะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ รีวิวให้อันนี้เบิ่งนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิขึ้นสวรรค์ไปหาเบิ่งของอยู่โฮมโปร โฮมไปหยัง ก็สวยก็ยังคนสั่งก็หลาย นี่สวยบ่คะ เหมาะสมบ่คะ เหมาะสมกับบ้านบ่คะพี่น้องคะ สวยบ่คะ รีวิวนิดนึงเนาะพี่น้อง รีวิวให้เบิ่งว่าเหมาะสมกับราคาบ่โต๊ะ กะซั้นกะสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ ขอบคุณสุขุสุขคนที่ยังติดตามนะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าคือเดิมนะจ้า คิดฮอดคิดถึงกันแล้วก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ้า สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี สบายดีจ้า ร้อนขนาด มันสิเข้าสู่หน้าหนาวแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อ